เอาละค่ะมาฟังคำวิเคราะห์วิจารณ์จากคณะกรรมการทั้ง3ท่านนะคะเริ่มด้วยอาจารย์เรืองยศก่อนเลยค่ะ
ครับมาที่โรงเรียนพนมทวนชนูปถัมภ์นะครับ การจัดวง 4x4 แต่ว่า ยังไม่กลมกล่อมนะครับเรื่องบราสกับแซกยังไม่กลมกล่อมนะครับส่วนการจัดวงที่มีเครื่องดนตรีพิเศษมาเนี่ยก็เป็นสีสันนะครับมีอคอร์เดียนมาน่ารักดีนานๆจะได้เจออคอร์เดียนระนาดไทย เข้ากับเพลงดี เปิงมางคอกเนี่ยพบปกติเนี่ยผมจะเป็นคนที่บอกว่าเปิงมางคอกมันไม่เหมาะสมกับวง ที่เอามาเล่นเป็นเพลงงานกุศลงานอะไรพวกนี้ไม่เหมาะ
ครับ
แต่เพลงนี้ เปิงมางคอกนี่ ขาดไม่ได้เหมือนกับทำเพลงประกอบหนังเรื่องหนึ่งเนี่ยถ้าผ่านมาแถวปทุมธานีเนี่ยต้องตีเปิงมางเลย
ใช่อะ
รวมๆวันนี้ แชมป์จะรักษาความเป็นแชมป์อยู่หรือเปล่า ก็ต้องรออีกสักครู่นะครับ
เอาปรบมือให้โรงเรียนนี้ก่อน วิสุทธิกษัตรีครับ
วิสุทธิกษัตรีเนี่ย จัดวงมาถูกต้องตามสูตร 4x4 มันกลมกล่อมเสียงประสานกลมกล่อม คุณภาพของ คนเขียนและคุณภาพของเด็กที่เล่น คุณภาพนี้ยกให้ แจ๋ว รวมๆแล้ว วิสุทธิกษัตรี วันนี้เขามาแบบไม่เกรงใจแชมป์เลย แต่จะเป็นแชมป์หรือไม่เป็นแชมป์ คุณครูสองท่านนี้ครับ
อ้าว
โยน มีโยน
แม่ค้าตาคม
แม่ค้าตาคม การร้องนะ เป็นตัวของตัวเองดีนะ ส่วนดี ส่วนสวย วันนี้ หนุ่มทำได้ยอดครับวันนี้ ยอด มาถึงวิสุทธิกษัตรีนะความจริงเนี่ย นักร้องคนนี้ เสียงดี
ค่ะ
แต่เลือกเพลงเนี่ยมันยังไง มันไม่ถูกกับเนื้อเสียงของตัวเองยังไงเนี่ยถ้าเลือกเพลง ให้มันมีจังหวะ ให้มันมีความหวาน ให้มันมีทางโยน ทางเอื้อน มันจะดีกว่านี้นะหนูนะ วันนี้ไม่ใช่หนู ทำไม่ดีนักร้องน่ะเสียงดีมากๆเลยหนูทำดีที่สุดแล้ว ขอโชคดีนะลูกนะ
ครับผม
เตรียมขา
ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลยค่ะ
ดูสองท่านรอดตัวแล้วค่ะ
มาดูโรงเรียนแรกครับพนมทวนครับ ฉากเปิดฉากแรกสวยนะครับชอบ <laughs> ชอบวิธีการเปิดลายเต้นวันนี้ก็ถือว่าพนมทวนนี่ถือว่าลายเต้นถือว่าเป็นมือต้นๆของประเทศอยู่แล้วเรื่องลายการเต้นนี่ถือว่าทำได้ดี สิ่งที่ชอบ ก็ชอบเรือ <laughs> ชอบเรือลำนั้นชอบจังนะฮะไอเดียขายไอเดียถือว่าทำได้ดีณวันนี้เนี่ยที่มองเห็นแม่ค้าตาคมเนี่ย ครูวาดหวังว่าอาร์ตจะจิกหญิงจนครูจ้องมองแต่วันนี้อาร์ตก็ยังจิกน้องไม่ยังไม่กระชากใจครูเฮ้ยเฮ้ยอย่างเงี้ยตอนนั้นนิดเดียวที่ยังดึงใจครูเข้าไปจรดปากกาเรื่อง feel ของน้องยังไม่เท่าไหร่แต่ช่วงที่เดินออกมาเฝ้ามองหาแม่ค้า ที่หลบไปทีละคู่ทีละคู่ทีละคู่อันนั้นอาร์ตทำได้ดีนะครับที่เดินหาผู้หญิงคนนั้นเนี่ยทำได้ดีนะครับสิ่งหนึ่งที่มองพนมทวนวันนี้พนมทวนครับวันนี้เธอเรื่องโชว์อ่ะ ครูต้องบอกว่าหนู top form ครับอันนี้โอเคมาก
โอ้โห
จำเสียงครับ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยผมว่าวิธีการเปิดของเขาเนี่ยสะกดใจผมได้นะ เมื่อเราจะโชว์นักร้อง เด็กเต้นต้อง drop ลงมานี่เขา drop ได้เลยตอนที่ขึ้นหัวแรกได้ถือว่าถูกต้องมาก มาดูเรื่องเสื้อผ้า ชุดแรกครูโอเคนะของตัวแดนเซอร์ครูโอเคแต่พอชุด2ออกมาเนี่ย ครูว่า ดีไซน์คนออกแบบต้องคิดนะครับว่าเราจะเอาอะไรไปเด่น จะเป็นผ้าขม้าหนึ่งเด่นออกมาหรือว่าจะเอาเรื่อมสีเขียวมาเป็นตัวรองตอนนี้พอเรามองว่ามันเหมือนเอาอะไรมาหยุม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 กันนะมันไม่เป็นดีไซน์ไอเดียใช่ไหมวิธีคิดถูกต้องแล้วแต่ครั้นี้การตกแต่งเท่านั้นเองนะครับวันนี้ชมนักแสดงนะครับนักแสดง3คนนี้ลงตัวมาก
ร้องไห้เลย
ร้องไห้สิ่งที่ชอบอีกอย่างหนึ่งลายเด็กกลุ่มนี้นะวันนี้ลายเต้นเนี่ยครูไม่แตะเลยลายเต้นนี่ทำได้ดีเก็บจังหวะลงทุกดนตรีที่ส่งมาฉะนั้นลายเต้นของน้องวันนี้ไม่ติเลยวันนี้ใครผ่านไม่ผ่านเข้าไปสู่ Champ of the Champ ให้หนูภาคภูมิใจนะครับใครเข้าไปเจอครู Champ of the Champ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
และโรงเรียนที่2ที่ผ่านเข้ารอบ Champ of the champ ได้แก่ โรงเรียน พนมทวนชนุปถัมภ์จากจังหวัดกาญจนบุรีครับ เราจะมาคุยกับโรงเรียนวิสุทธิกษัตรีจากจังหวัดสมุทรปราการ ตั้งแต่แข่งขันรายการชิงช้าสวรรค์มาถือว่าวันนี้น้องเขามาไกล ถือว่าประสบความสำเร็จ แพ้ชนะเป็นประสบการณ์ลูก อ่ะหนูอยากจะพูดอะไรเชิญเลยลูก
ค่ะ
ขอขอบคุณคุณครูทุกคนที่ให้การสนับสนุนพวกเรามาตลอด ค่ะน้ำตาหยดนี้หนูขอมอบให้แก่ความภาคภูมิใจของโรงเรียนเราที่ เราได้ผ่านเข้ารอบมารอบนี้เราถือว่าเราสุดยอดมากๆแล้วค่ะ
โอ้โห บาดใจมากคำนี้
พูดถึงคุณแม่ค่ะ
คุณแม่คุณพ่อนั่งดูอยู่ เชิญลูกตันหยง
อยากบอกพ่อกับแม่ว่าเด็กๆคนอื่น พอเวลาเห็นคนอื่นได้ดีคนอื่นมีของสวยๆงามๆ คนอื่น มีความร่ำรวยอยากจะเป็นคนโน้นคนนี้ แม่เชื่อใจหนูนะหนูได้เกิดมาเป็นลูกแม่ถึงแม้ว่า เราจะยากจน หนูไม่เคยเสียใจเลยที่มีพ่อกับแม่พ่อกับแม่เลี้ยงหนูดีมาก แม่ทำให้หนูมีวันนี้ได้หนูโด่งดังถึงแม้ว่าหนูยังไม่เป็นศิลปินแต่ทุกคนทั่วประเทศรู้จักในนามตันหยงโรงเรียนวิสุทธิกษัตรีหนูขอขอบคุณพ่อกับแม่มากๆค่ะ
หนูพูดไกล แต่ก็ได้ยินเข้าไปในหัวใจของแม่ คุณแม่ครับ
น้องตันหยงก็ แม่ไม่คิดว่าหนูแพ้แต่แม่คิดว่า มันไม่ใช่โอกาสเราแค่นั้นนะลูกนะแม่ก็จะสนับสนุนหนูตลอดในสิ่งที่หนูรักแม่จะไม่ทิ้งหนูเหมือนกันลูกนะ ขอให้เป็นคนดีลูก
มาถึงโรงเรียนที่ได้เข้ารอบไปเป็นโรงเรียนที่2นะคะ
น้องอาร์ตคนเก่งประจำจังหวัดกาญจนบุรี
ค่ะ
ครับก็วันนี้นะครับรู้สึกดีใจมากๆนะครับ รู้สึกหายเหนื่อย เราล้มละลายมาเยอะล้มเยอะนะครับถือว่าครั้งนี้ก็เป็นของขวัญ ที่ยิ่งใหญ่ ใน 4-5 ปีที่เราเหนื่อยมานะครับอาจารย์นิว ขอบคุณมากครับ
และวันนี้นะคะโรงเรียนที่2ค่ะที่ผ่านเข้ารอบไปชิง Champ of the Champ นะคะได้แก่โรงเรียนพนมทวนชนูปถัมภ์จากจังหวัดกาญจนบุรีค่ะรับทุนการศึกษาจากผลิตภัณฑ์โรซ่าแล้วก็แปรงสีฟันซอลนะคะ 20,000 บาทค่ะ
และสำหรับโรงเรียนวิสุทธิกษัตรีจากจังหวัดสมุทรปราการนะคะ รับทุนการศึกษา 20,000 บาท เช่นเดียวกันค่ะ
แล้วสัปดาห์หน้าคุณผู้ชมค่ะพลาดไม่ได้เด็ดขาดค่ะ ชิง Champ of the Champ รอบไขว้ของเรานะคะ เป็นคู่ที่ 3 แล้วเป็นโรงเรียนสุดท้ายแล้วนะคะ
ค่ะ
โรงเรียนนี่เลยมาจากโคราชบ้านเองค่ะ จังหวัดนครราชสีมานะคะ โรงเรียนสีคิ้วสวัสดิ์พดุงวิทยาค่ะ
ค่ะเจอกับโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยจากจังหวัดนครปฐมนะคะ
และ ต้องติดตามชมในเสาร์หน้าค่ะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วพวกเราทุกคนต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ